สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านนะ วันนี้จะพามาดูอะไรนี่อ่านี่นะช่างช่างมวลเงยหน้ามาหน่อยช่างมวล <laughs> อันนี้ทำอันนี้นะครับวันนี้อ่าเป็นกันสาดนะเป็นสแตนเลสเนาะแล้วเนี่ยพ่นสีเป็นซาฮาราให้มันแบบเหมือนสีรั้วที่บ้านเนี่ยนะครับเหมือนสีรั้วที่บ้านเนี่ยนะนี่เลยคราวนี้เดี๋ยวบอกพิเศษนิดนึงนะอ่าขยับนิดนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุมอ่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นแผ่นซิงโคไลท์นะมันเป็นชื่อยี่ห้อนะเอ่อเป็นเหมือนแผ่นพลาสติกเหมือนแผ่นคาร์บอเนตนี่แหละแต่มันกรอบนะทีนี้การมุงเนี่ยมันก็จะมียังไงครับอ่ามียางนะอ่ามุงเลยครับมุงเลย มียางมียางนะรองนะ อ่ากันรั่วกันซึมเสร็จแล้วข้างบนเนี่ยเนี่ยมันจะมีการช่างเขาบอกมันขยายตัวนะ อ่ามันขยายตัวเวลาดูความร้อนเนี่ยต้องเว้นไว้ประมาณเกือบ เกือบหนึ่งเซนนะสิบมิลนะซึ่งตรงเนี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมจะมีตัวนี้ปิดประกบอีกที อ่าปิดประกบทีนี้สีมันจะไม่เหมือนกันในคราวนี้ไม่สวยนะก็เลยต้องมีสีดำนะสีดำรางสีดำเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเสร็จแล้วจะพาดูอีกทีนะรางสีดำเนี่ยครอบตรงนี้อีกที นะจุดประสงค์คือคืออะไรช่างบอกว่ามันขยายตัวสูงมากเนี่ยเนี่ยประมาณมิลนึงไอ้เซนนึงอ่ะนะดังนั้นเดี๋ยวเขาเอานี้ยิงประกบปุ๊บอ่าคราวนี้มันอยู่ละน้ำไม่รั่วไม่ซึมแต่ว่าข้างๆเนี่ยนะเดี๋ยวทำ flashing flashing ก็แปลว่าเอ่อกันสาดกันรั่วนี่แหละนะแต่เห็นว่าตรงนี้มีความพิเศษตรงไหนดูนะ ดูนะมันยึดอย่างนี้นะปั๊บปั๊บอ่าตรงนี้ไม่มีเสานะเห็นไหมอยู่ได้อยู่ได้เพราะอะไรเพราะว่า <laughs> มันยึดสองแนวแล้วนะก็อยู่ได้เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังบ้านมีจุดหนึ่งนะแล้วก็ข้างบนก็มีนะเดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะอันนี้เดี๋ยวต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเอาละเดี๋ยวเสร็จตรงนี้นะยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เอ่อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาดูนะ โทรศัพท์มันร้อนเนี่ยอยู่ในแดดเนี่ย อ่ะตอนนี้ถึงตอนสำคัญพอดีนี่ยิงประกบ นะจริงๆแล้วอืม ใช้วิธียึดนะโดยประกบเข้าไปนะไม่ได้ไม่ได้เจาะที่ตัวแผ่นนะ แผ่นนี้ก็จะมีหน้ากว้างเขาบอกร้อยสามสิบแปด เซนนะเมตรสามสิบแปดเซนนะส่วนยาวเนี่ยก็แล้วแต่เรามันมีมันมีหลายไซส์นะเพราะฉะนั้นเวลาออกแบบเนี่ยมันต้องประมาณให้มันเท่าตรงนี้พอดีนะถ้าไม่ได้อย่างนั้นต้องมานั่งตัดไม่ใช่มานั่งมาตัดหน้ามันอีกที ตัดหน้ามันออกนะครับอ่าเอาละเอาละเดี๋ยวลองดูนะ เอ่อตรงนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของราง
มันต้องจออีกนิดนึง
รางเนี่ยจะ เห็นไหมครับรางรางน้ำฝนเนี่ยตรงนี้
ฝั่งนู้นนิดนึง
ซ่อนไว้เลยมองไม่เห็น นะมองมาจากข้างนอกเหมือนเหมือนเป็นชั้น step อย่างนี้แหละนะแต่ว่ามันเป็นรางน้ำฝนนะ เออเนี่ยเนี่ยแล้วลงมานี่เลยแล้วเขาจะเอาโซ่โซ่ลงมาปึ๊บ นี่ นี่นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีโซ่ อ่ะวางไปแล้วนะตรง
ตัวนี้บ่ได้มาก
น้ำลงนี่นะเอาโซ่ลงมาในปึ๊บแล้วค่อยลงไปที่นู่นอีกที
จอทางข้างเลย เพราะว่าแผ่นมันห่างอยู่
อ่านี้ก็จบกันสาดด้านหน้าซึ่งก็จะทำให้อ่าตรงนี้ก็จะดูรั้วซะเลยนะ แหมตอนที่มันเสร็จแล้วมันก็สวยนะอ่ะดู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  นี่นะครับใครสนใจอยากได้แบบนี้ก็ ติดตามอ่าไม่ใช่ติดตามเอ่อแจ้งมาได้นะอ่าดีไซน์ให้ได้แบบนี้เลยนะอ่าไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้ว่าก่อนที่เป็นแบบนี้เป็นยังไงอ่าตอนนี้ก็ใกล้สมบูรณ์แบบละเดี๋ยว ไปดูข้างบนกันนะเป็นอ่า living space เดี๋ยวข้างบนก็จะมุงแบบนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูอ่างั้นคลิปนี้เนี่ยเอา เอาเท่านี้ก่อนอ่าดูนิดนึงนะ
เอียง
อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ ปิดครอบนะข้างล่างก็มียาง กันกันพวกน้ำมันซึมลงไปนะข้างบนก็จะมียางนะใต้นั้นก็มียางเหมือนกัน ประกบเข้าไปนะแล้วก็ มีอลูมิเนียมสีคล้ายๆอย่างนี้แหละประกบข้างบนอีกทีหนึ่งจะทำให้มันมองสวยงามเดี๋ยวมันเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกที นะครับเอาละงั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ตัดรองไอ้แฟลชชิ่งใช่ปะ